เราก็จะได้ใบย่านางน้ำย่านางประมาณนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆตอนนี้พี่สีเร่งรีบมากมากนะคะ ต่อไปสิ่งที่ควรทำคือตำพริก ต้องขอโทษพี่ๆเพื่อนๆด้วยไม่ได้ตำพริกนะคะวันนี้เราไม่เน้นเผ็ดค่ะพี่ๆเพื่อนๆเราเน้นพริกลูกโดดนะคะ พี่สีก็ จะตำหอมนะคะพี่ๆเพื่อนๆตำข้าวเบือตำหอมตำกระเทียม เดี๋ยวอันนี้พี่สีต้องขอย้ายยกครกก่อน พี่สีขอใช้ครกนี้ตำข้าวเบือนะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะตำข้าวเบือ ข้าวเบือเราจะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะเพื่อให้เขาละเอียดนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ก็เป็นย่านางไม่เสียหายนะคะตำข้าวเบือไป นี่ค่ะตำข้าวเบือค่ะพี่ๆเพื่อนๆใส่น้ำลงไปนิดหน่อยเพื่อการตำจะได้ง่ายเพราะว่าข้าวเบือเวลาเราไม่ใส่น้ำลงไปถ้าตำจะหนืดนะคะพี่ๆเพื่อนๆจะหนืด ต้องใส่น้ำลงไป ไม่ต้องตำแบบนี้นะคะไม่ต้องทำแบบนี้แค่ยียีนี่ข้าวเราก็แตกแล้วค่ะเพราะว่าพี่สีแช่แช่ข้าวไว้ ประมาณสองชั่วโมงนะคะเมื่อเช้าแช่ข้าวเสร็จแล้วก็ไปถ่ายทำ วิดีโอค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะเราก็จะได้ข้าวเบือมา ตอนนี้ได้ข้าวเบือมาแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกขั้นตอนนะคะพี่สีทำให้ดูนะคะ ไม่กักสูตรค่ะพี่เพื่อนๆข้าวข้าวเบือก็นี่ค่ะจะมีออกเขียวๆนะคะเพราะว่าเป็น เป็นอ่ายะนางอยู่ข้างในนะคะพี่เพื่อนๆนี่ ใส่ข้าวเบือไป ตอนนี้พี่สีปิดเตาแล้วนะคะ นี่ขั้นตอนต่อไปใกล้จะสุดท้ายแล้วแต่ยังไม่สุดท้ายสุดค่ะพี่พี่เพื่อนๆพอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็มาโขลกตะไคร้นะคะโขลกตะไคร้โขลกกระเทียม พี่สีเอาถาดไว้ไกลนะคะพี่เพื่อนๆ นี่ค่ะเราก็จะมาโขลกกระเทียมโขลก อุ๊ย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  เราก็จะมาโขลกตะไคร้นะคะพี่เพื่อนๆตะไคร้พี่สีปลูกไว้ก็ได้กินแล้วนะคะพี่เพื่อนๆพี่สีใส่ตะไคร้ไปสามหัวนะคะ เป็นตะไคร้ใหม่ เพิ่งไปขุดเพิ่งไปตัดมาเมื่อกี้นี่เอง ตะไคร้บ้านเราเองนะคะพี่เพื่อนๆ ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่หอมแดงนะคะพี่เพื่อนๆใส่หอมแดง หอมแดงแล้วก็จะหั่น หั่นเพื่อ คุณดาคุณดาตามตาม อ่าขมักเขม้นมากขมักเขม้นมากเอาย่าย่าย่าเพิ่งออกมาจากบ้านย่า เปิดเปิดย่าทิ้งไว้แล้วก็เอ่อ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ประการแรกนะคะประการแรกนะคะ นี่ค่ะ ทุกอย่างนะคะพี่ๆเพื่อนๆตามขั้นตอนไม่กักสูตรเลยนะคะทำให้พี่ๆเพื่อนๆเห็นชัดๆเห็นชัดๆนะคะนี่ค่ะหอมหอมกระเทียม กระเทียมก็เป็นกระเทียมไทยนะคะพี่ๆเพื่อนๆกระเทียมชาวบ้านปลูกแล้วเอามาขายเราก็ซื้อไว้เพราะเป็นกระเทียมที่ เขาไม่ใส่ ก็ชาวบ้านเขาปลูกกินเขาก็ใส่แต่ขี้วัวขี้ควายนะคะพี่ๆเพื่อนๆของทุกอย่างนะคะ อากาศดีอาหารดีอารมณ์ดีพันนะพันนะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ทุกอย่าง กระเทียมตะไคร้ หอมแดงพี่ๆเพื่อนๆ เอาไปโขลกด้วยกันนะคะ